สวัสดีครับ ผมชื่อ Michael Teng อาศัยอยู่กัวลาลัมเปอร์ บูกิตจาลิต วันพุธที่ สิบสาม ตุลาคม ผมได้ไปพบ ซี อี โอ ของบริษัท LEYA BIOTECH คริส ได้มาแชร์ให้รู้จักผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ล้ำยุคจากอเมริกา LEYA Frequency Modulator หลังจากเรียนรู้ ผลิตภัณฑ์นี้เป็นเวลาหนึ่งวัน ผมรู้สึกสนใจ ผลิตภัณฑ์จากอเมริกาตัวนี้อย่างมาก วันที่สองคือวันพฤหัสที่ สิบสี่ ตุลาคม ผมตัดสินใจ เช่าเลย่ากลับมาลองใช้กับตัวเองดู บำบัดดูแลสุขภาพตนเอง หลังจากนั้นผมก็ทำตาม วิธีการดื่มน้ำดิวเทเรียมต่ำ ใช้เครื่องเลย่านี้ คือเอาน้ำกรองที่บ้าน น้ำที่ผ่านการกรองแล้ว เอาไปทำการปรับโมเลกุล หลังจากทำการปรับไป สอง ชั่วโมง ก็กลายเป็นน้ำดิวเทเรียมต่ำ เจ็ดจุดแปดสาม เฮิรตซ์ ใกล้เคียงกับร่างกายคนเรา น้ำโมเลกุลเล็กนี้ น้ำดิวเทเรียมต่ำนี้ วิธีที่ผมทานน้ำดิวเทเรียมต่ำ ทุกเช้าตื่นนอน หลังจากลุกขึ้นมา ก็ดื่มตอนท้องว่าง น้ำดิวเทเรียมต่ำ ห้าร้อย มิลลิลิตร ให้น้ำเข้าไปชะล้างลำไส้ หลังจากนั้นทานอาหารเสริม คุณสามารถทานอาหารเสริมก่อน หลังจากนั้นก่อนอาหารเช้า ค่อยดื่มน้ำ ห้าร้อย มิลลิลิตร หลักการก็คือแก้วแรกให้มันไปชะล้างผนังลำไส้และลำไส้เล็ก แก้วที่สองคือให้เซลล์ในตัวเรา ให้เซลล์ร่างกาย ได้พลังงานที่ต้องการตลอดทั้งวัน Power Energy คือให้น้ำเพียงพอกับความต้องการ ทำการซ่อมแซม ขับพิษ เริ่มระบบหมุนเวียนโลหิต เมื่อได้ทำการดื่มน้ำวิธีนี้ ผมดื่มมา สอง สัปดาห์ สอง สัปดาห์ครับ ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่ง